สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูเก๋อีกแล้วนะคะวันนี้ค่ะคุณครูเก๋จะมาชวนเด็กๆทำกิจกรรมสนุกๆเอาไว้ไปชวนคุณพ่อคุณแม่เล่นที่บ้านด้วย แต่ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมนะคะเรามารู้จักกับอุปกรณ์การทำกิจกรรมกันก่อนเลยค่ะอุปกรณ์ชิ้นแรกค่ะ ตะกร้าค่ะ นี่เลยตะกร้าแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปอุปกรณ์ชิ้นที่สองลูกบอลนั่นเองค่ะชุบนี่ครูเก๋เชื่อว่าที่บ้านของเด็กๆมีแน่ๆเลยลูกบอลแบบนี้ลูกบอลไม่ได้มีลูกเดียวนะคะมีหลายลูกมากหลายสีด้วย มาเลยค่ะลูกบอลชุบนี่ แบบนี้เลยเห็นไหมคะมีหลายสีมากๆอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายชิ้นที่3นั่นก็คือกระดาษนั่นเองค่ะ กระดาษแบบนี้เลยรูปทรงสี่เหลี่ยมมีหลายสีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักกับวิธีการเล่นกันเลยค่ะ เด็กๆค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยค่ะหยิบกระดาษสีขึ้นมานะคะ แล้วก็เราจะใช้สกอตเทปใสแบบนี้นะคะติดลงไปที่กระดาษสี นี่ค่ะ ติดลงไปเลยนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะเอากระดาษสีของเราค่ะมาติดไว้ที่ตะกร้าแบบนี้เลย นี่แบบนี้เลยค่ะนี่แต่เราไม่ได้ติดแค่ใบเดียวนะคะเด็กๆเราจะติดทุกสีเลยที่มีนะคะ นี่ ติดลงไปเลยนะคะ
สุดท้ายเลยเป็นสีม่วง สุดท้ายเลยเป็นสีม่วงนะคะ ติดไปแบบนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ
คุณครูเก๋ก็พร้อมทำกิจกรรมแล้วค่ะงั้นเราไปทำกิจกรรมกันเลยนะคะไปเลยค่ะ อันดับแรกนะคะเราต้องหาพื้นที่ในการทำกิจกรรมก่อนแล้วคุณครูเก๋นะคะก็หาพื้นที่ได้แล้ววางตะกร้าใบที่1ค่ะ ตะกร้าใบที่2ตะกร้าใบที่3ตะกร้าใบที่4แล้วก็ตะกร้าใบที่5ใบสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะเด็กๆคุณครูเก๋นะคะวางตะกร้าเรียงแบบนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจากนั้นนะคะเราจะมาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยเด็กพร้อมแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูเก๋จะเสกลูกบอลมาก่อนนะคะ นี่เลยลูกบอลที่คุณครูเก๋เสกมาหาคุณครูเก๋แล้วเรียบร้อยเด็กจะสังเกตนะคะว่าลูกบอลกับกระดาษสีที่ติดอยู่บนตะกร้าเขามีสีที่เหมือนกันสีม่วง สีเขียว สีชมพู สีเหลือง และก็สีฟ้านะคะเขามีสีที่เหมือนกันเลยวันนี้คุณครูเก๋ค่ะ จะมาชวนเด็กๆโยนบอลใส่ตะกร้าที่มีสีเหมือนกับลูกบอลเลย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกิจกรรมกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เห็นไหมคะว่ากิจกรรมไม่ยากเลยคุณครูเก๋นะ สามารถโยนลูกบอลลงไปในตะกร้าที่มีสีเหมือนกันได้ถูกต้องเลยคุณครูเก๋เก่งใช่ไหม ถ้าเก่งขอไลค์แบบนี้หน่อย ปรบมือรัวๆให้ด้วยค่ะเย้ สำหรับวันนี้นะคะกิจกรรมสนุกๆก็ได้จบลงแล้วเด็กๆอย่าลืมชมคลิปที่คุณครูเก๋เล่นให้ดูแล้วก็ ไปชวนคุณพ่อคุณแม่เล่นจากนั้นอย่าลืมส่งภาพถ่ายหรือว่าคลิปวิดีโอมาให้ครูเก๋ได้ชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย